สวัสดีชาวไร่อ้อยครับ นะ แล้วก็ FC ทุกๆ ท่านเนาะ มื้อนี้ก็เลิกงานมานะครับ เข้าป่าอ้อย สิมาตัดอ้อยให้เพิ่นนะครับ ออเดอร์มาว่าอยากได้อ้อยจัก 40 ขวดว่าซั่น เป็นน้ำอ้อยนะครับเนาะ มาเลาะเบิ่งนะครับ มีทั้งอ้อยเก่าอ้อยใหม่นะครับนี่ อ้อยเก่าหมายถึงว่า อ้อยที่เป็นตอ 2 นะครับ แล้วก็อ้อยตอ 3 มึงนะครับนี่ นี่ยาวๆ นี่ตอ 3 แล้วนะครับนี่ ตอ 2 นี่เขาตัดไปแล้วเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยอยู่ ขึ้นมาใหม่อีกแล้ว อยู่นี่ก็ประมาณละ 100 หลุมครับ อ้อย 100 หลุมเนาะ ลำหนึ่งนี่ก็สิประมาณได้น้ำอยู่ 5 ขวดนะครับ 5 ขวด ขวด 200 ซีซี ก็ประมาณลิตรหนึ่งได้อยู่ อย่างเฉลี่ยนะครับ เว้าอย่างเฉลี่ย บ่แม่นว่าต่อลำ บางลำก็ได้เกินหั้น ได้ลิตรกว่า เป็นอ้อยสุพรรณ 50 เนาะ เริ่มบ่ค่อยงามแล้วครับ ตอ 2 ตอ 3 มานี่ ตอ 2 เริ่มงามอยู่ แต่ว่าตอ 3 ตอ 4 มาเริ่มอยากล้มเนาะ อาจจะเป็นเพราะลำน้อยลงเนาะครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิไปเอาตัวพุ่นนะครับนี่ นั่น เหลืออยู่ตอ 2 บ่ทันได้เอาออก ซุมเกิดขึ้นใหม่ก็หลายเนาะ เฮ็ดบ่ทันครับปีนี้ ล้มเบิดเลย เสียของหลายเติบอยู่ นี่ ลำใหญ่ๆ ยาวๆ นี่ครับ นี่ ลำจังซี่ ตัวนี้แห้งเบิดเลยนี่ครับ โอ้ แต่เสียดายนี่ น่าเสียดายขนาด งามโพด ล้มมาเสียของเบิดเลยนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวสิไปตัดตัวนี้ออกไป ซอเปลือก ไปใส่เลื่อยตัดเอาครับ ผมทำกันนี่ก็สิตัดออกไปเลย ได้มาแล้วครับ อ้อยนะครับนี่ นี่ลำมันยาวแฮงครับ มันล้มเป็นเครือเนาะ จนได้ตัดเคิ่ง ส่วนมากสิตัดเคิ่ง มีลำนี่บ่ได้ตัดเคิ่ง บ่ยาวแฮง ลำบ่ยาวแฮงก็ 3 เมตร เกือบ 4 เมตรนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ